ห้า แอปที่มีคนโหลดมากที่สุดในโลก อี พี หนึ่ง ใครมีแอปไหนอยู่แล้วบ้าง ลองบอกกันหน่อยนะทุกคน อันดับหนึ่งก็คือ TikTok มาเร็วมาแรงตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงตอนนี้ ก็ยังครองยอดดาวน์โหลดสูงสุดไปที่ หกร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านครั้ง ถัดมาเป็น Instagram ที่ถูกโหลดไปมากกว่า ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านครั้ง เดี๋ยวนี้นอกจากคนนิยมอัพสตอรี่แล้ว วิดีโอ Reels ก็มาแรงไม่แพ้กัน สาม WhatsApp กับยอด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านโหลด ในเมืองไทยอาจไม่ได้ฮิตมาก แต่ต่างประเทศใช้กันเยอะจริงๆ สี่ CapCut แอปตัดวิดีโอคู่หูกับ TikTok กับยอดดาวน์โหลด สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ใครใช้แอปนี้อยู่มาบอกกันหน่อยว่าดียังไงบ้าง เผื่อจะได้ไปลองใช้กับเขาบ้างครับ และสุดท้ายอันดับ ห้า แอป Snapchat ที่ สามร้อยสามสิบ ล้านโหลด ที่ไทยยังมีใครเล่นอยู่ไหมกับแอปแชทส่งรูปแบบนี้ ใครมีแอปไหนหรือไม่มีแอปไหน มีกันกี่แอป คอมเมนต์บอกเลขมากันหน่อย เดี๋ยวมาต่อกันที่ อี พี สอง ในคลิปหน้า ว่าอีก ห้า แอปที่คนในโลกโหลดเยอะที่สุดคืออะไรบ้าง